มาแกะเจ้า Nashville กันนะครับผม เครื่องนี้มาด้วยอาการคือ เปิดไม่ติดนะครับ เวลาชาร์จจะมีไฟขึ้นหนึ่งดวง แต่ว่าก็เปิดไม่ติดนะครับ แล้วก็ชาร์จไปนานแค่ไหนไฟก็ไม่เพิ่มนะครับ แต่ว่าชาร์จเท่าไหร่ก็ไฟไม่เพิ่ม แล้วก็เปิดไม่ติด เดี๋ยวมาแกะดูข้างในกันนะครับ มารื้อกัน เดี๋ยวผมพาถอดดูข้างในนะครับ รุ่นนี้เขาจะใช้น็อตยึด ทะลุจากดอกลำโพงเข้าไปยึดโครงด้วยนะครับ ก็คือ ใช้น็อตยาวเลย คุ้มเลย น็อตตัวเดียวทำ สองหน้าที่เลย ก็คือยึดดอกลำโพงด้วยยึดโครงให้เข้าหากันด้วย ไม่ต้องทำสองชั้นแบบของเอเมอร์ตัน เดี๋ยวขอดูข้อ2หน่อย ผมก็ไม่ได้แกะนานแล้วอ๋อมันน่าจะดึงขึ้นข้างใน ไม่ได้แกะนานแล้วลืมครับ ตัวนี้ยังไม่ค่อยมีเสียมีเสียน้อย น่าจะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ยกข้างในขึ้นใช่จริงด้วย แป๊บหนึ่งเครื่องมือไม่พร้อมสำหรับรุ่นนี้เลย กลัวของเครื่องลูกค้าจะเป็นรอยครับ ไม่ใช่อะไร เรียบร้อยครับอันนี้ถอดออกมาแล้ว เป็นข้างในนะครับอันนี้น่าจะเป็นขั้วแบต เดานะครับเดี๋ยวผมวัดไฟดูก่อนว่ามีไฟหรือเปล่า ผมเดาว่าน่าจะเป็นขั้วแบตหรือไม่ก็ต้องขั้วอะไรบางอย่างแนวโน้มน่าจะเป็นแบตสูง ไม่มีไฟ เดี๋ยวลองเสียบชาร์จดูว่าตอนที่เราเสียบชาร์จมีไฟมาไหม เดี๋ยวผมอ่านค่าให้ฟังนะครับพอดีมิเตอร์อยู่ไกล ตัวเลขหน้าจอตอนนี้ครับขึ้นอยู่ประมาณ3โวลต์นะครับ แสดงว่ามีโอกาสว่าแบตจะไม่มีไฟ เราต้องรื้อต่อไป ที่จะยากนะครับคือตัวแอนเทนนานี่นะครับเพราะว่ามีกาว ผมกำลังจะ พิจารณาว่าจะแกะฝั่งตัวรับสัญญาณหรือว่าจะแกะฝั่งขั้วแจ็ค ดี มี FFC นะครับตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็นไมค์ น่าจะเป็นลำโพงตัวหลัง หลบซ่อนมุมดีจัง ก็ขึ้นมาแล้วสำหรับตัวบอร์ด เนี่ยบอร์ดหน้าตาเป็นอย่างนี้ ตัวนี้จะเป็นแบรนด์เดียวน่าจะเป็นแบรนด์เดียวกับที่อยู่ใน ตัว Indio กับ Newport 2 นะครับอันนี้ด้านอีกด้านหนึ่งอันนี้อีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวถอดแบตมาดูว่าแบตไม่มีไฟหรือว่ายังไง ไม่ค่อยเป็นแม่เหล็ก อันนี้เป็นครั้งแรกน่าจะในรอบ4 เดือนเลยครับที่มาซ่อมตัวนี้ ไม่เจอมานานพอสมควรแล้ว ผมเพิ่งซ่อมตัวนี้ไปประมาณสัก 5-6 เครื่องได้ครับ ไม่เยอะมาก ไม่เยอะมาก ยังไม่ค่อยเสียครับ ยังไม่ค่อยเสีย เพราะเขาน่าจะเพิ่งออกมาได้ประมาณปีกว่า ถ้าผมจำไม่ผิด อันนี้แบตอยู่ในนี้ แบตกันแน่นๆ อันนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่ ความจุ 2,400 มิลลิแอมป์ นะครับขั้วไม่รู้เหมือนของเอเบอร์ตันไหม ถ้าเหมือนเดี๋ยวเอาเอเบอร์ตันมาลอง อยู่ที่ว่าขาไฟตรงกันไหม ขาไฟตรงกัน ขนาดเหมือนจะ ต่างกันนิดหนึ่ง ขนาดเหมือนจะต่างกันนิดนึงแต่ขาไฟตรงกัน เดี๋ยวลองวัดอิมพีแดนซ์ดูครับว่า ตัววัดอุณหภูมิค่าเท่ากันไหม ถ้าค่าเท่ากันก็สามารถใช้ลองได้ นะครับ เท่ากันเลย เดี๋ยวเรามาลองดู ว่าเสียบแล้วติดไหม แต่เราจะมองไม่เห็นเพราะว่า ตัวแสดงแบตเตอรี่อยู่ตรงนู้น ผมกดเปิดแล้วล่ะครับ แต่เดี๋ยวผมลองใช้วิธีวัดไฟแทนว่ามัน on หรือเปล่า ถ้า on ก็น่าจะใช้ได้ น่าจะ on นะครับ น่าจะ on เพราะว่ามีไฟ โอเค ประมาณนี้ครับ แกะไว้ประมาณนี้ก่อน ก็ เดี๋ยวต้อง ลองหาแบตก่อนว่าแบตตัวนี้ราคาเท่าไหร่ เพราะยังไม่เคยเจอแบตของรุ่นนี้เสียมาก่อน หรือถ้าไม่มีจริงๆก็เอาแบตเอเมอร์ตันใส่ให้ลูกค้า ครับ เดี๋ยวลองถาม ลูกค้าดูอีกทีหนึ่ง ก็แกะฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผม วันนี้ผมช่างบาส สวัสดีครับ อันนี้มาต่อจากคลิปวันก่อนนะครับ ที่ บอกว่าหาแบตไม่ได้นะครับ ตัวนี้ตอนนี้ได้แบตมาลองแล้วนะครับ ได้แบตมาลองแล้ว อันนี้ ผมใส่แบตเข้าไปข้างในเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามาเจออีกปัญหาหนึ่งครับ จริงๆคือแบตเดิมไม่ได้เสียครับ แต่ว่าไอตัวเครื่องเนี่ยครับ ตัวเครื่องนะครับ ไม่ชาร์จแบต เลยเป็นสาเหตุให้แบตอันเก่าพอแบตหมดก็เลยเปิดไม่ติดครับ นี่ ตรงสเกลกระแสนะครับ ไม่ขึ้นเลย ไม่ขึ้นเลย ไม่กระดิกเลย นะครับ อันนี้มาอัปเดตเพิ่มเติมไว้ประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวซ่อมเสร็จแล้วยังไงลงคลิปเพิ่มเติมครับ วันนี้มาอัปเดตไว้ว่าอ๋อแบตเตอรี่ไม่ได้เสีย แต่ว่าผมเข้าใจผิดไปเองก็คือพอใส่แบตใหม่ไปใช้ได้ก็จริง แต่ว่า ไม่ชาร์จ เพราะเดี๋ยวใช้เป็นแบตหมดก็ใช้ไม่ได้อีก ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาอัปเดตในอนาคตอีกทีหนึ่งเดี๋ยวทำคลิปไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณครับ